จะปฏิรูปการศึกษาไทย ต้องร่วมมือร่วมใจในทุกฝ่าย เอาความถนัดของผู้เรียนเป็นจุดหมาย เอาความสนใจ
โรงเรียนหนูไม่มีครูค่ะ
โรงเรียนพวกหนูไม่มีคุณครู ช่วยพวกหนูด้วยค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับขณะนี้ผมอยู่ที่โรงเรียนบ้านสร้างหมากแข้งนะครับอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ สำหรับโรงเรียนแห่งนี้มีนักเรียนทั้งหมด 45 คนนะครับ เราจะแบ่งเป็นระดับอนุบาลจำนวน 17 คน และระดับป .1 ถึงป .3 มี 17 คน และนอกจากนั้นก็ยังมีนักเรียนชั้นป .4 ถึงป .6 มี 11 คนนะครับรวมแล้ว 45 คน โรงเรียนแห่งนี้ไม่มีครูประจำการ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุรนันท์กตัญญูเป็นคุณครูธุรการโรงเรียนบ้านสร้างหมากแข้งค่ะ ไม่มีคุณครูสอนให้เด็กๆค่ะ ครูเกษียณทั้ง3ท่านค่ะ ก็ไม่มีครูมาเลยค่ะ หนูสอนกับป .1 กับป .2 พร้อมกันค่ะ
ดิฉันชื่อนางสาวทัศวรรณบุญสิริเป็นครูอัตราจ้างค่ะรับผิดชอบสอนป .3 กับป .4 ค่ะ ชอบ2ปมันก็แบบรู้สึกว่าสอนได้ไม่ทันแล้วก็ได้ไม่ดีเท่าไหร่ค่ะเพราะว่านะคะแบบว่าหนูสอนป .3 ใช่ไหมคะพอไปสอนป .4 เด็กป .3 นี่ที่ไม่มีคนคุมเขาก็จะไม่เรียนแล้วค่ะไม่สนใจเรียนแล้วมันแบบต้องมีคุณครูประจำสอนอยู่ด้วยเขาถึงจะสนใจนะคะ
โรงเรียนพวกหนูไม่มีคุณครูช่วยพวกหนูด้วยค่ะ
ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับโรงเรียนแห่งนี้มีปัญหาความจำเป็นเร่งด่วนก็คือต้องการงบประมาณมาช่วยจ้างครูจนกว่าครูประจำการจะมานะครับ วอนผู้ใหญ่ใจบุญค้ำจุนโรงเรียนขนาดเล็ก ขอขอบคุณภาพยนตร์ที่สร้างขึ้นเพื่อชี้นำแนวทางการพัฒนาคุณภาพการศึกษาไทย